สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ เราจะย้อนกลับไปเกือบๆ 80 ปีเลยค่ะ สู่จุดกำเนิดของยุคนิวเคลียร์ เราจะคุยกันเรื่องโครงการแมนฮัตตัน การทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมา นางาซากิ แล้วก็ผลกระทบที่ยังเป็นคำถามมาถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ครับผม
วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจเยอะเลยค่ะ ทั้งบันทึกประวัติศาสตร์คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ อย่างเรื่องความต่างของระเบิดสองลูกนะคะ ที่เขาคุยกันในเว็บบอร์ด
อ๋อครับ Little Boy Fat Man
ใช่ค่ะ แล้วก็มีประสบการณ์ตรงจากผู้รอดชีวิต หรือฮิบาคุชะจาก IRCC แล้วก็พวกบทวิเคราะห์ผลกระทบระยะยาวจาก IERF หรืออย่างของมติชนสุดสัปดาห์ด้วยค่ะ
ครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันในหลาย ๆ มุมเลย ทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ แล้วก็ผลกระทบต่อคนจริง ๆ นะครับ รวมถึงประเด็นที่มันซับซ้อน ชวนให้คิดตาม พยายามจะมองให้ลึกกว่าเรื่องที่อาจจะเคยได้ยินกันมาทั่ว ๆ ไปครับ
น่าสนใจมากค่ะ วันเราเริ่มที่จุดสตาร์ทเลย โครงการมันฮัตตันเนี่ย จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันมาจากไหนเหรอคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญจุดหนึ่งต้องย้อนไปปี 1939 ครับ มีจดหมายฉบับหนึ่งที่ถึงแม้จะมีชื่อไอน์สไตน์อยู่ด้วย แต่จริงๆ คนผลักดันหลักคือลีโอซีลาร์ดกับยูจีนวิกเนอร์ คือเขากังวลกันมากครับว่านาซีเยอรมนีอาจจะกำลังทำอาวุธแบบใหม่ ที่ใช้พลังงานปรมาณู
อาวุธปรมาณู
ครับ ที่มันจะแรงมากๆ แบบไม่เคยมีมาก่อน ก็เลยเขียนจดหมายเตือนไปทางประธานาธิบดีโรสเวลต์
แค่จดหมายฉบับเดียวเนี่ยนะคะนำไปสู่โครงการใหญ่ขนาดนั้นเลย
มันเหมือนเป็นตัวจุดประกายเริ่มต้นนะครับ บวกกับพวกข้อมูลข่าวกรองอื่นๆด้วย ทำให้รัฐบาลสหรัฐตอนนั้น เริ่มเห็นภัยคุกคามจริง ๆ จังๆ แต่ที่น่าทึ่งของโครงการแมนฮัตตันนี่คือ ขนาดกับความลับสุดยอดของมันเลยนะครับ
ความลับเหรอคะ
ครับ เป็นความร่วมมือระหว่างสหรัฐ อังกฤษ แคนาดา ใช้งบไปตั้ง2,000 ล้านดอลลาร์สมัยนั้นนะครับ
โห
เทียบตอนนี้ก็มหาศาล และที่น่าสนใจคือเกือบ 80%ของงบก้อนนี้เนี่ยหมดไปกับการผลิตสิ่งที่เรียกว่าเชื้อเพลิงนิวเคลียร์
ไม่ใช่ตัวระเบิดเหรอคะ 80%แค่ผลิตเชื้อเพลิง แล้วเรื่องความลับล่ะคะ เก็บกันขนาดไหน
ที่สุดเลยครับ มีศูนย์วิจัย ศูนย์ผลิตกระจายกันไปหลายที่ อย่าง Oak Ridge Hanford แล้วก็ศูนย์ออกแบบหลักที่ Los Alamos แต่ละที่ก็ทำงานแยกส่วนกันชัดเจนมาก เขาเรียกว่า compartmentalization นะครับ
Compartment อะไรนะคะ
compartmentalization ครับ คือแบ่งส่วนข้อมูลเข้มงวดมาก คนทำส่วนหนึ่งก็ไม่รู้เลยว่าอีกส่วนทำอะไร หรือภาพรวมคืออะไรกันแน่ คนงานในโรงงานใหญ่นี่อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังผลิตส่วนประกอบของอะไรอยู่
ขนาดนั้นเลย
ครับ จนได้ชื่อว่า ความลับที่ถูกเก็บงำได้ดีที่สุดในสงครามเลยครับ
ฟังดูเหมือนในหนังเลยนะคะ แล้วใครเป็นคนคุมคะ โปรเจกต์ลับขนาดนี้
หลักๆ มีสองคนครับ ที่คนพูดถึงเยอะ คนแรกคือ J. Robert Oppenheimer นักฟิสิกส์เก่งมาก
ออปเพนไฮเมอร์
เขาเป็นผอ.ฝ่ายวิทยาศาสตร์ที่ลอสอาลามอส คอยรวมนักวิทย์เก่งๆ มาทำงานแข่งกับเวลา เป็นคน บุคลิกซับซ้อนนะครับ อัจฉริยะแต่ก็มีความขัดแย้งในตัว อีกคนคือนายพลเลสลี่โกรฟส์ อันนี้เป็นฝ่ายทหาร เป็นคนมุ่งมั่น เด็ดขาด เน้นผลลัพธ์ ต้องทำให้สำเร็จให้ได้
มีทั้งนักวิทย์ทั้งทหารเลยนะคะ แล้วในทางวิทยาศาสตร์ล่ะคะ การสร้างระเบิดนี้มันยากง่ายต่างกันยังไง เห็นว่ามีสองแบบหลัก
ใช่ครับ เขาพัฒนาสองทางไปพร้อมกันเลย เพื่อทางไหนไม่ work แบบแรกคือ Little Boy
ๆ ลูกที่ลงฮิโรชิมา
ครับ ตัวนี้ใช้ยูเรเนียม 235 กลไกค่อนข้างตรงไปตรงมา เรียกว่ายิงชนหรือ gun type นึกภาพเหมือนยิงกระสุนยูเรเนียมก้อนหนึ่ง ให้พุ่งไปชนเป้ายูเรเนียมอีกก้อนเร็วๆ พอมันรวมกันก็เกิดมวลวิกฤต บึ้ม
ฟังดูก็ไม่ซับซ้อนมากนะคะ ทำไมถึงว่ายากล่ะคะ
ความยากของ Little Boy ไม่ใช่ตัวกลไกครับ แต่อยู่ที่การหากระสุนกับเป้านี่แหละ คือการผลิตยูเรเนียม 235 ให้บริสุทธิ์พอ หรือที่เรียกว่าเสริมสมรรถนะยูเรเนียม
Uranium enrichment
U235 ที่มีอยู่น้อยนิด ออกจาก U238 ที่มีเยอะกว่า ต้องใช้โรงงานใหญ่ เครื่องหมุนเหวี่ยงเซนทริฟิวจ์เยอะแยะไปหมด
แต่พอได้เชื้อเพลิงมาแล้ว
ตัวกลไกปืนนี่นักวิทยาศาสตร์ค่อนข้างมั่นใจครับว่าทำงานได้แน่ ๆ ถึงขนาดไม่มีการทดลองระเบิดจริงก่อนใช้เลยนะครับ
อะไรนะคะ ไม่ทดลองก่อนใช้จริงเลยเหรอคะ เสี่ยงมากเลยนะนั่น
ครับผม แล้วอีกลูกล่ะคะแฟตแมนที่ลงนางาซากิทำไมต้องมีอีกแบบ แฟตแมนนี่เรื่องต่างกันเลยครับ ตัวนี้ใช้พลูโตเนียม 239 ซึ่งจริง ๆ พลูโตเนียมเนี่ยผลิตง่ายกว่ายูเรเนียมเสริมสมรรถนะนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ มันเป็นผลพลอยได้จากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ แต่ปัญหาใหญ่คือพลูโตเนียม 239 มันมีไอโซโทปปนเปื้อน PU240 ที่มันมีโอกาสเกิดฟิชชันได้เอง หรือ spontaneous fission นะครับ ในอัตราที่สูงกว่ายูเรเนียมเยอะเลย
แล้วปัญหานี้มันส่งผลยังไงคะ ไอ้ที่ว่าแตกตัวเองง่ายเนี่ย
ผลคือถ้าใช้กลไกยิงชนแบบ Little Boy กับพลูโตเนียม มันจะเกิดการจุดระเบิดก่อนเวลาอันควรครับ
ก่อนเวลา
คือพอเริ่มยิงมวลเข้าหากัน ไอโซโทปที่มันแตกตัวเองง่าย มันปล่อยนิวตรอนออกมา เริ่มปฏิกิริยาเร็วไปก่อนที่มวลทั้งหมดจะรวมกันดี ผลก็คือระเบิดมันจะฟู่ฟ้าหรือ fizzle นะครับ คือบึ้มแบบไม่สมบูรณ์ ได้พลังงานออกมาน้อยกว่าที่ควรจะเป็นมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนยิงปืนใหญ่แต่ดินปืนชื้นๆงี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วนักวิทยาศาสตร์แก้ยังไงคะ
เขาเลยต้องคิดกลไกที่ซับซ้อนกว่าเดิมเยอะมากครับ เรียกว่าระเบิดเข้าในหรือ implosion type
ลองนึกภาพ แกนพลูโตเนียมกลมๆ เล็กๆ อยู่ตรงกลาง แล้วหุ้มด้วยเลนส์ระเบิดแรงสูง ชนิดพิเศษที่ออกแบบแม่นยำมากๆ หลายสิบชิ้น
เลนส์ระเบิด
ครับ พอจุดระเบิดเลนส์พวกนี้พร้อมกันเป๊ะ แรงระเบิดจากทุกทางจะบีบอัดแกนพลูโตเนียมให้ยุบตัวลงเร็วมากๆ สม่ำเสมอจนหนาแน่นถึงจุดวิกฤตในเสี้ยววินาที กลไกนี้ซับซ้อนมากครับ ทางวิศวกรรมการคำนวณ ทีมงานเองก็ไม่แน่ใจ100%ว่าจะ work ไหม
ก็เลยต้องทดลอง
ใช่ครับ เลยต้องมีการทดสอบระเบิดจริงก่อน นั่นคือการทดสอบ Trinity Test ที่นิวเม็กซิโก กรกฎาคม 1945 นั่นแหละครับ
ฟังดูซับซ้อนกว่ากันเยอะเลยนะคะ แต่มีข้อมูลหนึ่งบอกว่าแฟตแมนที่ใช้พลูโตเนียมแค่ 6 กิโลกว่าๆ กลับแรงกว่า Little Boy ที่ใช้ยูเรเนียมต้อง 64 กิโล ทำไมเป็นงั้นคะ
อ่ะ อันนั้นเป็นเพราะประสิทธิภาพของกลไก implosion เลยครับ
อ๋อ
แม้มันจะซับซ้อน แต่พอทำงานได้ มันก็มีประสิทธิภาพในการบีบอัด จุดชนวนเชื้อเพลิงให้เกิดปฏิกิริยาได้สมบูรณ์กว่าแบบ gun type เยอะ เขาประเมินกันว่าประสิทธิภาพ Fat Man สูงกว่า Little Boy เป็น 10 เท่าเลยนะครับ
10 เท่า
ครับทำให้ถึงใช้เชื้อเพลิงฟิสไซล์น้อยกว่ามาก แต่ก็ปล่อยพลังงานออกมาได้มากกว่า คือราวๆ 21 กิโลตัน เทียบกับ Little Boy ที่ประมาณ 15 กิโลตัน
เป็นเรื่องประสิทธิภาพล้วนๆเลยนะคะเนี่ยนอกจากวิทยาศาสตร์แล้ว ประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆ แล้วก็ยังเถียงกันอยู่ก็คือเรื่องการตัดสินใจใช้ระเบิด กับการเลือกเป้าหมายทำไมต้องเป็นฮิโรชิมากับนางาซากิคะ มีเมืองอื่นใน list ไหมคะ
การเลือกเป้าหมายนี่มีคณะกรรมการพิจารณาครับ เกณฑ์หลักๆ ก็คือ เมืองนั้นต้องสำคัญทางทหารหรืออุตสาหกรรม ต้องยังไม่โดนทิ้งระเบิดแบบปกติเสียหายไปมาก เพื่อจะได้ประเมินผลอาวุธใหม่ได้ชัด
อ๋อ ดูผลงานว่างั้นเถอะ
ๆครับ แล้วก็แน่นอนต้องการสร้างผลกระทบทางจิตวิทยาแรงๆ ต่อผู้นำญี่ปุ่นด้วย ฮิโรชิมานี่เข้าเกณฑ์เพราะเป็นที่ตั้งกองบัญชาการกองทัพที่ 2 คุมภาคใต้ทั้งหมด เป็นศูนย์กลางคมนาคมท่าเรือสำคัญ
แล้วนางาซากิ
นางอาซากิจริง ๆ เป็นเป้าหมายรองครับ วันที่ 9 สิงหาเป้าหมายหลักคือเมืองโคคุระที่มีโรงงานอาวุธใหญ่ แต่เพราะวันนั้นอากาศไม่ดี เครื่องบินเลยต้องเปลี่ยนไปนางาซากิแทน ซึ่งก็เป็นเมืองท่าเมืองอุตสาหกรรมเหมือนกัน
แล้วเกียวโตล่ะคะ เมืองหลวงเก่าทำไมถึงรอด มีเรื่องเล่าว่าโรมนตรีสงครามเคยไปฮันนีมูนที่นั่น จริงไหมคะ
เรื่องรัฐมนตรีสติมสันกับฮันนีมูนที่เกียวโตนี่น่าจะเป็นเกร็ดสนุกๆที่เล่าต่อกันมามากกว่าครับ
อ้าว ไม่จริงเหรอคะ
เหตุผลจริงๆ น่าจะซับซ้อนกว่านั้นครับ มีข้อมูลว่าคณะกรรมการมองว่าเกียวโตสำคัญทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์มากไป การทำลายเกียวโตอาจจะสร้างความแค้นให้คนญี่ปุ่นมาก และอาจจะส่งผลเสียต่อการปกครองหลังสงคราม ก็เลยถอดออกจาก list ไปครับ
อ๋อ เป็นเรื่องความสำคัญทางวัฒนธรรมนี่เอง แล้วการตัดสินใจสุดท้ายที่จะทิ้งระเบิดนี้ มันเป็นการตัดสินใจของประธานาธิบดีทรูแมนคนเดียวจริงๆเหรอคะ หรือมีอะไรอีก
มีการวิเคราะห์หลัง ๆ ที่น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะจากพวกบทความเว็บบอร์ดที่ศึกษาเรื่องนี้ เขาชี้ว่ามันอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจครั้งเดียวเป๊ะ ๆ แบบในหนังนะครับ
อ้าว แล้วเป็นยังไงคะ
มันเหมือนเป็นผลลัพธ์สุดท้ายของแรงผลักดันหลาย ๆ อย่างรวมกัน ทั้งจากระบบราชการ กองทัพที่โครงการมันเดินหน้ามาไกลแล้ว ต้นทุน 2,000 ล้านที่ลงไปก็ sunk cost ครับ ลงทุนไปแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้ม
อ๋อ เสียดายเงิน
ประมาณนั้นครับ แล้วดูเหมือนว่าอิทธิพลของนายพลโกรฟจะสูงมากในการผลักดันให้ใช้ มีการพูดถึงแนวคิด การตัดสินใจที่ไม่แทรกแซง decision not to interfere ของ Truman คือปล่อยให้กลไกทหารที่เตรียมไว้แล้ว มันเดินหน้าไป มากกว่าจะเป็นคำสั่งตรงๆ ที่ผ่านการคิดรอบด้านทุกมุม
โห ฟังดูแล้วซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ
ครับ มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่าแค่คำสั่งเดียวจริง ๆ แล้วเหตุการณ์ในวันนั้นล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
เช้าวันที่ 6 สิงหาคม 45 ครับ เครื่องบิน B-29 ที่นักบิน พอล ทิบเบส ตั้งชื่อตามแม่เขาว่า อีโนลาเก
ก็ทิ้งระเบิด Little Boy ลงกลางเมืองฮิโรชิมาเลย ตอน 8.15 นาที
8โมง15
ครับ 3 วันต่อมา 9 สิงหา เครื่องบินอีกลำ ชื่อบ็อกซ์คาร์ก็ไปโคคุระ แต่เจอเมฆหนาเลยเปลี่ยนไปทิ้งแฟตแมนที่หุบเขาอุราคามิ ในนางาซากิแทน ตอน 11นาฬิกา2นาที ผู้รอดชีวิตหลายคนบรรยายเหมือนกันคือ พิกาดง
พิกะดง
ครับ คือเห็นแสงสว่างวาบจ้า พิกะ แล้วตามด้วยเสียงระเบิดดังสนั่น ดง
ภาพความเสียหายคงจะเกินจินตนาการนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะที่ฮิโรชิมะที่ระเบิดลงกลางเมืองพอดี ภาพคือเมืองทั้งเมืองราบเป็นหน้ากลองในพริบตา มีบันทึกจากทีมงานบนเครื่องอีโนลาเกเอง อย่างวิลเลียมพาสันส์บอกว่า มันมหึมาและน่าสะพรึงมาก หรือนักบินผู้ช่วยโรเบิร์ตลูอิสที่เขียนในสมุดบันทึกว่า พระเจ้าช่วย พวกเราทำอะไรลงไป
โห ขนาดคนบนเครื่องยังรู้สึกแบบนั้น
ครับ มันสะท้อนความรู้สึกตอนนั้นได้ดี ส่วนประธานาธิบดีทรูแมนก็แถลงข่าวเรื่องนี้อีก 16 ชั่วโมงต่อมา
การทิ้งระเบิดสองลูกนี้ก็นำไปสู่การยอมแพ้ของญี่ปุ่นวันที่ 15 สิงหา แต่คำถามสำคัญที่ยังถกกันคือ มันจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่าคะ มีทางเลือกอื่นไหม
นั่นคือประเด็นถกเถียงใหญ่เลยครับ ฝ่ายที่สนับสนุนก็บอกว่าจำเป็นเพราะช่วยรักษาชีวิตทหารอเมริกัน และญี่ปุ่นเองด้วยที่จะต้องเสียไปถ้าต้องยกพลขึ้นบกจริง
คาดการณ์กันว่าเยอะมาก
ๆ ครับ มีการประมาณตัวเลขไว้สูงมาก ถึงขนาดทัพสหรัฐผลิตเหรียญ Purple Heart เตรียมไว้เพียบเลยครับ เหรียญสำหรับทหารที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
อ๋อค่ะ
หลายเหรียญก็ยังใช้มาถึงสงครามยุคหลังๆ เลย
แต่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยล่ะคะ
ฝ่ายค้านก็ชี้ว่ามีทางเลือกอื่น เช่น ปิดล้อมทางทะเลต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ทำให้ญี่ปุ่นแย่อยู่แล้ว ขาดแคลนหนักมาก หรือยอมรับเงื่อนไขบางอย่าง เช่น การคงสถานะจักรพรรดิไว้ ซึ่งสุดท้ายก็ยอมอยู่ดี
อือหือ
หรืออีกปัจจัยที่สำคัญมาก แต่คนมักจะมองข้าม คือการที่โซเวียตประกาศสงครามกับญี่ปุ่น แล้วบุกแมนชูเรีย วันที่ 9 สิงหานั่นแหละครับ
วันเดียวกับที่ทิ้งระเบิดนางาซากิเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็กดดันผู้นำทหารญี่ปุ่นมหาศาลเหมือนกัน เพราะงั้นมันยากที่จะฟันธงครับ ว่าระเบิดปรมาณูเป็นปัจจัยเดียวหรือปัจจัยที่จำเป็นที่สุด ที่ทำให้ญี่ปุ่นยอมแพ้หรือไม่
ไม่ว่าจะจำเป็นหรือไม่ ผลกระทบต่อชีวิตผู้คนนี่น่าเศร้าสลดจริง ๆ นะคะ ตัวเลขผู้เสียชีวิตทันทีนี่สูงขนาดไหนคะ
ตัวเลขประเมินค่อนข้างกว้างครับ แต่รวมๆแล้วน่าจะอยู่ราวๆ 110,000 ถึง 210,000 คน หรืออาจจะมากกว่านั้น
แสนกว่าถึง200,000
ครับ ที่เสียชีวิตทันทีหรือในไม่กี่เดือนแรก จากแรงระเบิด ความร้อน และก็รังสีเฉียบพลัน
แล้วผู้ที่รอดชีวิตล่ะคะ กลุ่มที่เรียกว่าฮิบาคุชะ พวกเขาต้องเจออะไรบ้าง
ครับ ฮิบาคุชะแปลว่าผู้ได้รับผลกระทบจากระเบิด ชีวิตพวกเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเลย ข้อมูลล่าสุดปี 2022 ยังมีผู้รอดชีวิตอยู่ราวๆแสนกว่าคนนะครับ 118,000 กว่าคน
ยังมีอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ นอกจากแผลทางกายที่เห็นและไม่เห็นแล้ว ยังต้องเจอผลกระทบระยะยาวจากรังสี โรคต่างๆ แล้วที่น่าเศร้าคือช่วงแรกๆ พวกเขาถูกสังคมตีตราด้วยครับ ด้วยความไม่เข้าใจ กลัวเรื่องโรคติดต่อปัญหาทางพันธุกรรมทำให้หลายคนต้องเก็บความเจ็บปวดไว้คนเดียว
โห โดนซ้ำเติมอีก
ครับ มีเรื่องน่าทึ่งอย่างคุณซึโตมุ ยามากุจิ ที่บังเอิญอยู่ฮิโรชิมาวันที่ 6 แล้วกลับบ้านที่นางาซากิ เจอระเบิดลูกสองวันที่ 9 ครับ
รอดทั้งสองครั้ง
กลายเป็นคนที่รอดจากทั้งสองเมืองอย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องราวของฮิบาคุชะที่ ICRC รวบรวมไว้นี่ สะท้อนความทรมานแล้วก็การต่อสู้เพื่อสันติภาพของพวกเขาจริง ๆ ครับ
แล้วผลกระทบจากกัมมันตรังสีนี้ มันต่างจากระเบิดธรรมดายังไงบ้างคะ แล้วส่งผลระยะยาวยังไง
มันต่างกันมากครับ เพราะนอกจากแรงระเบิดความร้อนแล้ว ระเบิดปรมาณูยังปล่อยกัมมันตรังสีออกมาด้วย มีทั้งผลแบบเฉียบพลันทำให้เซลล์ในร่างกายเสียหายทันที กับผลระยะยาวที่น่ากลัวคือ มันเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งหลายชนิดในภายหลัง
มะเร็งเหรอคะ
ครับ ที่ชัดสุดคือมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือลูคีเมีย อัตราการเกิดพุ่งสูงมากช่วง 4-6 ปีหลังระเบิด นอกจากนั้นก็เสี่ยงมะเร็งชนิดอื่น ต้อกระจกด้วย เรื่องนี้มีองค์กรชื่อ RERF Radiation Effects Research Foundation เขาศึกษาละเอียดยาวนานมาก
RERF
ครับ เดิมคือ ABCC ที่สหรัฐตั้งขึ้นในฮิโรชิมา นางาซากิ ข้อมูลจาก RERF นี่เป็นฐานข้อมูลหลักของโลกเลยครับ เรื่องผลของรังสีต่อสุขภาพ เอาไปกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยทั่วโลก
การศึกษานี้มีประโยชน์มาก แต่ได้ยินมาว่าช่วงแรกๆ มีการปกปิดข้อมูลเรื่องรังสีด้วยเหรอคะ
น่าเสียดายที่เป็นอย่างนั้นครับ ช่วงหลังสงครามมีความพยายามจากฝ่ายสหรัฐที่จะควบคุมข้อมูลและก็ลดทอนความสำคัญ หรือถึงขั้นปฏิเสธผลจากกัมมันตรังสีโดยเฉพาะ
ทำไมล่ะคะ
ก็อาจจะด้วยเหตุผลทางการเมือง หรือไม่อยากให้ภาพลักษณ์ดูแย่ลงมั้งครับ แต่เรื่องนี้ส่งผลให้การช่วยเหลือเหยื่อที่โดนรังสีล่าช้าไป แล้วยังมีกรณีศึกษาในพื้นที่รอบนอก เช่น เขตนิชิยามะของนางาซากิ ที่โดนฝุ่นรังสีตกค้าง Fallout มีการเข้าไปเก็บข้อมูลสุขภาพชาวบ้าน โดยไม่ได้บอกวัตถุประสงค์จริง ซึ่งหลังๆ ก็พบว่าคนแถวนั้นป่วยกันเยอะขึ้นจริง
โห นี่ก็เป็นอีกด้านที่ซับซ้อนนะคะ
ๆ ครับผม
ผลกระทบมันไม่ได้มีแค่ทางกายอย่างเดียวนะคะ ทางใจทัศนคติคนก็เปลี่ยนไปมาก
แน่นอนครับ มีงานวิจัยน่าสนใจจากวารสาร JPOSSS เขาพบว่าคนที่เจอเหตุการณ์โดยตรงในระดับชุมชน คืออยู่ในเหตุการณ์ระเบิดเอง มีแนวโน้มจะต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์ สนับสนุนสันติภาพ แข็งขันกว่ากลุ่มที่โดนผลกระทบทางอ้อม เช่น เสียญาติไป
ประสบการณ์ตรงมันฝังใจกว่า
ใช่ครับ มันเปลี่ยนมุมมองต่อโลกไปเลย แล้วเสียงเรียกร้องจากฮิบาคุชะทั่วโลกที่ไม่เคยหยุดก็คือ เรียกร้องให้กำจัดอาวุธนิวเคลียร์ให้หมดไป จะได้ไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก
พอพูดถึงผลกระทบทางใจก็นึกถึงตัวออปเพนไฮเมอร์เอง เขาก็ดูเหมือนจะแบกรับความรู้สึกผิดหนักเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ออปเพนไฮเมอร์กลายเป็นสัญลักษณ์ของนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องเผชิญหน้ากับผลทางศีลธรรมจากสิ่งที่ตัวเองสร้าง มีคำพูดดัง ๆ หลายครั้งที่สะท้อนเรื่องนี้ อย่างตอนไปเจอทรูแมนแล้วบอก ผมรู้สึกว่ามือผมเปื้อนเลือด
แรงมากนะคะ
ครับ หรือคำที่เขานึกถึงจากคัมภีร์ภควัตคีตา หลังเห็นการทดสอบทรินิตี้สำเร็จว่า บัดนี้เราคือความตาย ผู้ทำลายล้างโลก
Now I am become death, the destroyer of worlds.
ครับผม ชีวิตหลังสงครามเขาก็พลิกผัน กลายเป็นคนรณรงค์ให้ควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างประเทศ ซึ่งมันขัดกับท่าทีรัฐบาลสหรัฐยุคสงครามเย็น สุดท้ายก็โดนเพิกถอนสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลลับด้านความมั่นคง Security Clearance ปี
1954 กลายเป็นคนในแง่ลบไปเลย
น่าสนใจนะคะ จากฮีโร่กลายเป็นเหมือนศัตรู มีเกร็ดว่าไอน์สไตน์กับทรูแมนก็ไม่ค่อยชอบเขานักหรอคะ
มองว่าออปเพนไฮเมอร์พยายามเล่นเกมการเมืองทั้งที่ไม่เก่ง เลยเรียกว่าคนโง่ ส่วนทรูแมนก็ไม่พอใจที่ออปเพนไฮเมอร์มาพูดเรื่องมือเปื้อนเลือด เลยเรียกว่าเด็กขี้แย
โห
ครับ มันสะท้อนความตึงเครียด ความเห็นต่างเรื่องอาวุธใหม่นี้ แม้แต่ในหมู่ผู้นำระดับสูงเอง
เหตุการณ์ครั้งนี้มันส่งแรงกระเพื่อมไปไกลจริง ๆ นะคะ แม้แต่ในวัฒนธรรมสมัยนิยม
ชัดเจนมากครับ โดยเฉพาะในญี่ปุ่น แรงบันดาลใจหรือบาดแผลจากระเบิดเนี่ยอยู่ในงานของเทสกะโอซามุ หรือฮายาโอะมิยาซากิ แต่ที่ชัดสุดเป็นสัญลักษณ์ระดับโลกไปแล้วก็คือก็อดซิลล่า
ก็อดซิลล่า
ครับ สัตว์ประหลาดยักษ์ที่ตื่นจากการทดลองนิวเคลียร์ เกิดครั้งแรกปี 1954 ไม่นานหลังเหตุการณ์บิกินีอาทอล ก็อดซิลล่าถูกมองว่าเป็นเหมือนอุปมาอุปไมยถึงพลังทำลายล้างความน่ากลัวของนิวเคลียร์ เหมือนการประมวลผลโศกนาฏกรรมฮิโรชิมา นางาซากิ ขึ้นมาใหม่ในรูปของภัยพิบัติมีชีวิต
แล้วในภาพใหญ่การเมืองระหว่างประเทศล่ะคะ ส่งผลยังไง
นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่มองว่าการทิ้งระเบิดนี่เป็นเหมือนเสียงปืนนัดแรกของสงครามเย็นเลยครับ
จุดเริ่มต้นเลย
ครับ เป็นการโชว์พลังที่เหนือกว่าของสหรัฐต่อโซเวียตชัดเจน แล้วก็กระตุ้นให้โซเวียตรีบพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเอง จนนำไปสู่การแข่งขันสะสมอาวุธนิวเคลียร์ดุเดือด ที่ทำให้โลกกลัวไปอีกหลายสิบปีเลยครับ
และปัจจุบันนี้ล่ะคะ 80 ปีผ่านไปสถานการณ์ดีขึ้นไหมคะ
น่ากังวลว่าอาจจะไม่ใช่แบบนั้นครับ มีบทวิเคราะห์อย่างในมติชนสุดสัปดาห์ ชี้ว่าความเสี่ยงสงครามนิวเคลียร์ปัจจุบันไม่ได้ลดลง แต่ดูเหมือนจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยซ้ำ
เพิ่มขึ้นเหรอคะ ทำไมเหรอคะ
จากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อน ตึงเครียดขึ้นในหลาย ๆ จุดทั่วโลก การแข่งกันของมหาอำนาจ การพัฒนาอาวุธใหม่ ๆ แล้วก็ความเสี่ยงที่อาวุธอาจจะตกไปอยู่ในมือคนที่ไม่ควรมี สิ่งเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำว่าบทเรียนจากฮิโรชิมา นางาซากิ ยังสำคัญมาก ๆ และความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อลดความเสี่ยงควบคุมอาวุธนิวเคลียร์เป็นเรื่องเร่งด่วนกว่าเดิมอีกครับ
ทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับไปสู่คำถามพื้นฐานที่ยังเถียงกันไม่จบ ว่าการตัดสินใจทิ้งระเบิดครั้งนั้น มันถูกหรือผิดกันแน่คะ
เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบง่าย ๆ เลยครับ ฝ่ายหนึ่งก็ให้เหตุผลเรื่องความจำเป็นทางทหาร จบสงครามโหดร้าย รักษาชีวิตทหารตัวเอง ในบริบทสงครามเบ็ดเสร็จ Total War ที่ศีลธรรมอาจจะเลือนลางไป
แต่อีกฝ่าย
อีกฝ่ายก็ชี้ถึงความโหดร้ายของการฆ่าพลเรือนจำนวนมหาศาล ด้วยอาวุธใหม่ที่น่ากลัว ซึ่งอาจจะเข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม เป็นประเด็นทางศีลธรรม ปรัชญา กฎหมายระหว่างประเทศที่ซับซ้อนแล้วก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้จริง ๆ ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เดินทางผ่านเรื่องราวที่ทั้งน่าทึ่งแล้วก็น่าสะเทือนใจนะคะ ตั้งแต่การแข่งกันทางวิทยาศาสตร์ในโครงการแมนฮัตตัน การตัดสินใจที่ซับซ้อนมีเบื้องหลัง การทิ้งระเบิดที่เปลี่ยนโลก ผลกระทบที่แสนสาหัสต่อชีวิตคนนับแสน และก็มรดกที่ยังท้าทายความคิดความรู้สึกเรามาถึงปัจจุบัน
การทำความเข้าใจประวัติศาสตร์หน้านี้ จึงไม่ใช่แค่การรำลึกอดีตครับ แต่มันคือบทเรียนสำคัญสำหรับปัจจุบัน อนาคต โลกเรายังอยู่กับอาวุธนิวเคลียร์ และความเสี่ยงก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นอีกครั้ง คำพูดของคุณหมอท่านหนึ่ง จากโรงพยาบาลที่ดูแลเหยื่อระเบิด ที่เคยให้สัมภาษณ์ IRCC ยังดังก้องอยู่เลยครับว่า การเรียนรู้จากฮิโรชิมานางาซาเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
สุดท้ายนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าชวนคิดต่อนะคะ เราได้ยินว่ายุคแมนฮัตตันเนี่ยความยากสุดคือการผลิตเชื้อเพลิง คิดเป็น 80%ของความพยายามทั้งหมด แต่ในโลกยุคปัจจุบัน ความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เรื่องการออกแบบระเบิดมันแพร่หลายไปมากแล้ว
ใช่ครับ มีการทดลองทางความคิดที่เรียกว่า Nth Country Experiment
ที่ว่านักศึกษาปโทก็อาจจะออกแบบกลไกพื้นฐานได้
ประมาณนั้นครับ โดยอาศัยข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะ คำถามที่น่าคิดก็คือ ในศตวรรษที่ 21 นี้ อะไรคืออุปสรรคที่แท้จริง ที่กันไม่ให้ประเทศหรือกลุ่มต่างๆ สร้างหรือใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้ มันยังเป็นเรื่องเทคโนโลยีผลิตเชื้อเพลิงที่ซับซ้อนเหมือนเดิม หรือเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ การควบคุมการข่าวกรอง หรือเป็นเจตจำนงทางการเมือง หรือปัจจัยอื่นที่เราอาจคาดไม่ถึงกันแน่
เป็นคำถามใหญ่ที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ